กันตัวไปเบิ่งมัผู้สาวตกเก้าอีดานั่นจิแลเอ๊ะตับตกันได้ปกหน้าแลมบเออนะอนั้นแล้วขึ้นกกกระบกตกกกมวากูยังบ่เจ็บปนนีวิทเมียขี้กบขี้มี้แท้ใจู มึงมึงอาดที่มาเยี่ยมห้างมาวาคอคือ,คอไปไพ่กระหู้แถวนี้ะกูคุมมึงคิดผิดแล้วที่มึงมายุ่งกับคนสันดานมาหมาคือโฮน้าคุเรื่องโสดต้องยกหัโฮน้าคบาุบอกดีๆบะมัณเกาหลีบ่หมึงฟอนกิตตี Quay, nhanh nhanh